น้องไอติมลูก ห้อยอะไรอยู่ลูก
เอาสร้อยอะไรอะลูก
อะไรเนี่ยลูกเอาไว้ทำอะไรลูกอันนี้เอาไว้ทำอะไรครับ
โอ้โหของขลังของขลัง
หลวงพ่อจุ๊บ
ดูโชว์
ทำอะไรครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ภารกิจนี้คือการตีลูก badminton ด้วยความแม่นยำครับต้องหล่นลงในภาชนะที่อยู่บนศีรษะของพี่โกะ
โอ้โห
อันนี้เป็นฝาแฝดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วที่บ้านมีพี่มีน้องอีกไหมลูก
มีครับ
ชื่อ
น้องไอติมครับ
ไอติม
คุณพระ
ที่มารายการเราอะเหรอ
ใช่
ตัวเล็กเหรอ
ที่ใส่แพมเพิร์สอะครับ
ตบให้ไม้หักครับ
ไม่จริงใช่ไหม
อุ้ย ได้ อีกแผ่นเดียวครับอีกแผ่นเดียว
ไป ไป ไป
ทีมชาติไหมเนี่ยครูทีมชาติปะเนี่ย
โอ้สุดอ่ะ
เก่งอ่ะ
มากันทั้งแก๊ง
น่ารัก
สวัสดีลูก
สวัสดีครับ
ผมมรรคพลเนียสกุลครับชื่อเล่นชื่อโอโม่ครับผมเป็นแฝดพี่ครับผม
ผมพนิชพลเฮสกุลนะครับแฝดน้องครับ EQ ครับ
สวัสดีครับผมชื่อน้องไอติมอายุ6 ขวบ
ไม่เป็นแฝดกับใครเข้าทั้งนั้นละครับ โอ้เป็นไงบ้างนี่โตเป็นหนุ่มแล้วนะสองคนน่ะ
ใช่ครับ
โอ้โห ไปช่วงนี้เป็นไงบ้างลูกไม่ได้ไปแข่งที่ไหนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เราต้องซ้อมอะไรยังไงรอไว้มั้ง
ก็ซ้อมอยู่ที่บ้านครับกักตัวอยู่ที่บ้านครับผม
เหรอคะ ถามไอติมดีกว่าไอติมครับ เวลาอยู่บ้านกัน3 คนเนี่ยทะเลาะกันบ้างไหม ไหนใครทะเลาะกับใครคะชี้สิ
ไอติมกับ
EQ ครับ
ทำไมอ่ะ EQ เล่าให้ฟังหน่อยสิ
เล่นเกมกันครับ แล้วเหมือนน้องไม่ซ้อมครับมัวแต่เล่นเกม <laughs> ก็เลยทะเลาะกันนิดหน่อยครับ
อ๋อเหรอ อ่ะแล้วโอโม่ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับการทะเลาะครั้งนี้ด้วยเหรอลูก
ก็เป็นคนกลางครับผมก็ปลอบไอติมครับ
อ๋อ แล้วนอกเหนือจากเราไม่ได้ไปแข่งแล้วมันมีผลกระทบอย่างอื่นกับพวกเราไหมลูก
ก็พวกผมสองคนครับติดเป็นเยาวชนทีมชาติแล้วนะครับแต่ด้วยสถานการณ์โควิดนะครับทำให้รายการยกเลิกไปครับที่ประเทศนิวซีแลนด์ครับผม
โอ้โห เยาวชนทีมชาติแล้วติดแล้วเหรอ
ติดแล้วครับ
โอ้ยตบมือให้ก่อน
เก่งมาก
เลิศ เอาวันนี้เราจะได้ดูทั้งครอบครัวมาโชว์ความสามารถด้านแบดนะ
ครับ
บอกทีสิลูกว่าวันนี้ความฝันที่มาเพื่ออะไรคะ
ก็อยากขอทุนครับให้ผู้ประสบภัยโควิดครับผม
โอ้อนุโมทนาสาธุ
ดูเขาสนิทกับพี่อิคคิวมากโอ้โหนะ
ร่วมมือกันนะสามพี่น้องพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเชิญครับ
เชิญครับเชิญฮะ
สวัสดีลูกสวัสดีครับอิคคิวไอติมโอโม่
ครับผม
ประมาณ3 ปีได้ไหมลูก
ใช่
รวมๆ3 ปีนะโอ้นี่โตขึ้นเยอะเลยเนาะ
โตเร็ว
นี่เขาเป็นครอบครัวนักแบด ทีมชาติคนแรกของครอบครัวเราคือใครลูก
คุณอาครับ
คุณอาก็เป็นทีมชาติแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆนี่อยากเป็นทีมชาติด้วยมีหลายคนใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
มีใครบ้างมีคุณอา
มีคุณพ่อครับแล้วก็น้าครับ
น้า
แล้วก็พวกผมสองคนด้วยแต่เป็นในนามเยาวชนครับผม
กำลังไต่เต้าอยู่ถ้ามีทีมชาติอนุบาลเนี่ยเราก็จะส่งเจ้าไอติมไป ทั้ง3คนครับพร้อมเข้าสู่ภารกิจไหมลูก
พร้อมครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นจะขอนำอุปกรณ์ขึ้นมาก่อนทีมงานครับขออุปกรณ์ครับ
มาอีกแล้ว
พี่ป๋องครับเดี๋ยวโจทย์เนี่ยมันจะเป็นโจทย์ที่ท้าทายความสามารถ อย่างที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นรายการว่าเราลดขั้นตอนภารกิจผมถ่ายทำล่วงหน้าแล้วแต่ผมนำอุปกรณ์ขึ้นมาเพื่อให้ดูว่าโจทย์เนี่ยมันมีความยากความง่ายตรงไหน ผมเนี่ยมีดาวรุ่งวงการ badminton เป็นรุ่นน้องไล่ๆไอติมมาเลย
เฮ้ย
เวลากินข้าวกันเขาจะคุยว่าเขาโอ้โหเขาไปซ้อมแบดมาเขาฟิตซ้อมมากเขาออกกำลังกายด้วย badminton
รุ่นเดียวกับไอติมเลยเหรอ
รุ่นเด็กกว่า
เด็กกว่าไอติมอีก
เดี๋ยวเชิญให้เขาไปสาธิต
เฮ้ย
แต่ก่อนเขาคุยว่าเขาเก่งตะกร้อ
ตะกร้อก็ได้
ตะกร้อเขาได้เขาบอกสมัยม.3
แบดก็ได้อีก
แบดนี่เพิ่งเล่น
เขาเป็น
เพิ่งเล่นตอน60 กว่า
เขาเด็กกว่าไม่ใช่เหรอ ลืมเนื้อหาที่พูดไปก่อนหน้านี้เหรอ จำเนื้อหาด้วยค่ะ
เดี๋ยวให้ครูไปเล่นเกมนี้แล้วมาดูว่าความยากง่ายเป็นอย่างไรนะครับ
ขออนุญาตใส่เป็นรองเท้าแตะได้ไหมคะ
ได้เลยครูควรจะรองเท้าแตะครับเพราะว่าส้นสูงไม่ถนัด
เป็นบุญตาผมเลยนะเนี่ยจะได้เห็นครูตีแบตโชว์เนี่ย
ไอติมลูกหนูประจำที่ลูก
ลำพัง ตีปกติก็ไม่ค่อยจะโดนค่ะ
ไม่เป็น
ลูกเอ้ย
ครูครับครูอยู่แถวๆนี้ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวครูรับลูกจากไอติม
ค่ะ
แล้วครูตีให้โดนกระป๋องตรงนี้นะครับครู
แล้วครูก็
ไอติมลูกเอาไม้แบตสัมผัสกันเบาๆ
แตะไม้กันหน่อย
สัมผัสไม้กันก่อน
โอเค
สู้ๆติม ไอติมลูก
ถอดรองเท้า
พร้อมนะ ครูพร้อมนะครับพี่จะมีจับเวลาด้วย
อุ้ยจับเวลาทำไมคะ
พี่มีจับเวลาด้วย ดูว่าครูใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะโดนกระป๋อง
โอ้ยแต่ละอยู่ตรงนี้นะลูก
เตรียมตัวนะ ไปครับ
ดีมากครูเอาใหม่เอาใหม่
ไปเรื่อยๆลูก
เฮ้ยโอเคครูโอเคครู
ส่งครูดี
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ครูใช้ได้
ไม่ได้ใกล้เลยๆขอโทษ
เล็งดีๆครูเล็งดี
ขวาหน่อยครูขวาหน่อย
โอเค
เกือบได้เกือบได้
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เกือบได้แล้วนิดเดียว
ขอแค่โดนขอแค่โดน
เอาทางนี้ลูกทางนี้
คนส่งก็เหมือนส่งแกล้งเลยลูกเอ้ย
แม้ว่าครูเงาะจะเคยเล่น badminton มาก่อนแต่การทำสิ่งนี้ก็ไม่ง่ายเลยนะครับมาดูว่าครูเงาะจะตบโดนกระป๋องหรือไม่และใช้เวลาเท่าไหร่
ต่อลูกต่อครับ
นี่มาทางนี้ลูกทางนี้ลูกมาทางขวาลูกมาทางขวามาทางขวา
ครูอยู่นี่ลูกครูอยู่นี่
ไอติมแกล้งครูมาลูก
เฮ้ยเกือบ
ขวาลูก
ติมมองครูเงาะ
หมดแรงเขาต้มแล้ว
ไอติมลูกไอติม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 อยู่นี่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 
ตรงนี้ลูกตรงนี้
ไอติมลูกมานี่ลูก
เอาขยับแป้นหน่อยขยับแป้นหน่อย
ลูกลูกลูกเอาลูกหน่อยลูก
แป้นลูก
เฮ้ยนิดเดียวลูก
เอาใหม่ลูกขยับบนแป้นหน่อย มาอยู่บนแป้นลูก
เฮ้ย โอ้โหสุดยอด สุดยอด โอ้โห
เวนเวลเวนเวลโอ้ย
พี่ส้ม พี่หอยกลับมาเลย อยากเรียกพี่หอยกลับมา
ขอบคุณครูง้อครับขอบคุณครับ
เหนื่อยนะพี่ตุ๊ก
เออ
นี่ขาเขินล้าไปหมดเลยนะคะ
คุณย้อมเมื่อยขาหนูเมื่อยแขน
เนี่ยหนูเมื่อยแขน
หนูเมื่อยแขนเหรอ โอ้สุดยอด
ขอบคุณมากเหนื่อยไหมครูเหนื่อยไหม
โอเค
ไอติมลูก
เสียทรงหมดเลย
ไอติมเหนื่อยไหมลูก เมื่อยตรงไหนลูกเมื่อยตรงไหน
หมดแล้ว
แขนนี่
ครูเขาบอกเขาเมื่อยแขน
เมื่อยแขน
เขาเสิร์ฟแต่จริงๆก็ตีไป 2-3 ลูกเองนะ ลองดูความเกลื่อนกลาดตรงเวทีสิครับ
กล้องไม่ต้องจับที่พื้นนะคะไม่ต้องจับที่พื้น
เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมมี VTR มืออาชีพระดับโลกมาให้ชม ว่าระดับโลกตียังไง โอโม่ไอคิวไอติมโลกทางนี้ลูกเชิญครับ
มาทางนี้ลูกมาทางนี้ลูก
ทีมงานครับเชิญครับ
มันเก่งเว้ย มีจุกนมส่วนตัวด้วย สุดยอดเลยได้
พี่ป๋อง
ครับ
ครูครับ
คะ
ไปดูระดับโลกตีว่าโจทย์นี้เขาตีกันยังไงทีมงานครับขอชมภาพครับ นี่ครับ
ผมชอบไอ้ตัวเล็กอ่ะ น่ารักอ่ะ
นี่คือเสื้อไซส์พี่ใช่ไหม
ใช่
เจ้าไอติมใส่เหมือนเดรสเลย
เป็นเด็กแนวเป็นเด็กแนว
2 3 4
นี่คือพาพี่วอร์มร่างกายก่อน
คือวิ่ง
ขยับร่างกายให้ร่างกายอบอุ่นครับ
1
โอ้โหโชว์ความฟิต
5 6 7 8 9
โอ้โหโอ้โห
อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับเราถ่ายทำภารกิจล่วงหน้าเพื่อลดขั้นตอนลดความแออัด แต่โจทย์ความยากเนี่ยเข้มข้นเหมือนเดิม ท่านผู้การครับ ของครูเมื่อสักครู่เนี่ยเนื่องจากว่าเราไม่ได้ซ้อมมาเป็นเวลานานก็กว่าจะตีโดนนี่ใช้เวลาไป200กว่าวิ
ข้ามไปเลยข้ามไปเลย
ของเด็กเนี่ยเขามืออาชีพ ผมอย่างนี้ฮะเริ่มประเดิมเนี่ยผมให้ไอติมตีก่อน จังหวะนี้ผมไม่นับเวลา ถ้าไอติมตีเยอะเนี่ยกระป๋องจะเหลือน้อยกระป๋องตอนนี้มี15กระป๋องพอไอติมตีปุ๊บ ก็จะเป็นพี่สองคน พี่สองคนตีเนี่ยผมเริ่มจับเวลา ต้องล้มกระป๋องทั้งหมด
ฮะ
ทั้งหมด ภายในเวลา45วินาที เริ่มจับเวลาหลังไอติมตี เข้าใจโจทย์นะครับ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วภารกิจมาครับ จังหวะนี้ยังไม่จับเวลานะครับ
เจม
โอนะ
ไปแล้วครับ
โอ้ยโดนเลยอ่ะ
โดนเลยครับกระป๋องล้มไปสองกระป๋องครับ
โอ้เก่งมากลูก
เหลือกระป๋องอยู่13กระป๋องครับ
ตีสวยมากเลยนี่โอ้โห
แม่นมากแม่นมาก โอ้โหนี่คือเต็มวงครับ
โอ้
กระป๋องเหลือ13กระป๋องโอ้โหดูท่าดีใจครับ
นี่ โอ้ท่าถลายเข่า
ดูบอลเยอะ กระป๋องเหลือ13กระป๋อง เราเริ่มจับเวลาตรงนี้นะครับเวลา45วินาที
อันนี้ยากอันนี้ยาก
คืออย่างนี้ฮะผมเรียนอย่างนี้เลยว่าความยากของโจทย์นี้ไม่ใช่แค่กระป๋อง
ใช่
แต่ขึ้นกับคนส่งด้วย ว่าเขาอารมณ์ดีไหมแล้วไปดูกันว่าวันนั้นไอติมอารมณ์ดีไหม
อยู่ที่คนเสิร์ฟเลยอ่ะ
ตรงนี้นะ
สามพี่น้องมาดึงกำลังกันนะครับ
แปะสูงหน่อย
พี่เขาขอให้ส่งสูงๆหน่อยครับ13กระป๋องนะครับ เริ่มครับ ไปแล้วครับ
โอ้โห
อุ้ยต้องกระโดดครับ อุ้ยเต็มแรงครับ
แต่ก็ไม่ง่ายนะ
อุ้ยโดนครับ เหลือ7ครับ
โอ้โหเอามา เฮ้ยได้แล้วมา
คนส่งนี่คือส่งแบบสุดเลยอุ้ยเหลือ2ครับ ดูส่งแบบไม่มองนะครับ นี่คือส่งแบบไม่มองครับ
เร็วเร็วยิ่งยากแล้วยิ่งยากแล้วยิ่งยากแล้ว
อุ้ยโดนหนึ่งครับอันสุดท้ายนี่ยากมากครับ
เหลือหนึ่ง
ดูคนส่งครับ กระป๋องเดียวลูก โอ้ยังไม่โดนครับ
ติม
ยังไม่
โอ้ยเขาดีใจกับพี่เขา
ทำได้แล้วเก่งมากไอ้อ้วน
โอ้เก่งมากเก่งมากลูก
อิคคิวโอโม่และไอติมครับ เห็นเขาส่งไหม เขาส่งแบบไม่มองนะเขาส่งแบบไม่มอง ส่งแล้วคนตียากหน่อยไหมลูก
ลำบากมากครับ
เพ
เพราะว่า น้องเขาไม่ได้ซ้อมเสิร์ฟอะไรอย่างนี้มา
อ๋อเขาไม่ซ้อมส่งใช่ไหมลูกคือยังไม่ใช่ทักษะเขา
ยังไม่แม่นครับผม
เราก็ต้องแก้ไขสถานการณ์
ครับผม
ซึ่งจริงๆแล้วจะบอกว่าครูตีไม่โดนก็ไม่ใช่เพราะว่าจริงๆเอาจริงๆไอติมเขาส่งยากหน่อย เดี๋ยวปีหน้าเขาเก่งขึ้นให้ครูแก้มือ
กลับมาใหม่
ให้ครูแก้มือใหม่โจทย์แรกผ่าน
นี่ล้มลงไหมเนี่ย
โจทย์ต่อไปครับ
ครับ
ขอโชว์ความหนักหน่วงครับทีมงานครับพี่ซุปขออุปกรณ์ครับ
คืออะไรความหนักหน่วงอ่ะ
ท่านคณะกรรมการครับโจทย์นี้ผม ทดสอบความหนักหน่วง ลูกตบครับ โจทย์นี้คือให้ตบเพื่อให้ลูกคาปักที่รังครับ นั่นหมายความว่าน้ำหนักของการตบต้องแรงมากแล้วจังหวะที่พุ่งไปเนี่ยต้องเป็นจังหวะที่หัวครับทะลุไปที่กระดาษ พี่เนี่ยเข้าใจว่าครูล้าแล้ว
ครับ
แล้วโอกาสเนี่ยเป็น airtime ของพี่ป๋อง พี่ โอกาสที่เป็น airtime
ได้สิครับ
พี่ผมบอกพี่นิดนึงก่อน
ครับ
คนเสิร์ฟ คือไอติม
เดี๋ยวผมหลับตาตบเลย ผมหลับตาตบเลย
เชิญพี่ป๋องครับ
ได้ครับ
ผมไม่คิวลูกทางนี้ลูกมาครับมาครับไอติมลูกมาลูกมา
ขอลุงได้มีโอกาสได้รับลูกเสิร์ฟของไอติมหน่อยเถอะ ติมลูกติมเดี๋ยวส่งให้ ลุงสูงๆหน่อยนะลูกนะ ทางขวานะทางขวานะโอเค
ไอติมพร้อมไหมลูก
พร้อมนะลูก ไหวไหมเนี่ยลูก เซละเซละเซละ
เริ่มครับ เอ้ยดีพี่ป๋องดี
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยดีครับ
มาแล้วมาแล้ว
เอาต่ำมันนี้
สวยสวยลูกสวยลูก เอาเลย
โอ้ยได้พี่ป๋องยังไม่เข้ายังไม่เข้า
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
ต้องปักพี่
มึงยากอ่ะมา ไอติม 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 ไอติมอย่าส่งเลยข้างหลังสิลูก
ผมขออนุญาตหยุดเกมได้ไหมครับผมใจคอไม่ดี
ผม
ใจคอไม่ดี
ไม่เป็นไร ผมเต็มที่
ผมใจคอไม่ดี
ผมนึกถึงเวลาแข่งขันครับ
ผมเข้าใจครับ
ผมต้องรับทุกลูกให้ได้
ผมเข้าใจครับ
ไม่เป็นไร
แต่ผมรู้สึกว่าผมรับผิดชอบสูงเหลือเกิน คือ เอาเป็นว่า
ส่งหน้าลูกถ้าส่งหลังไปเนี่ยเดี๋ยวลูกจะไปไม่ทัน
พอครับพี่พอเถอะเอาเป็นว่ามันไม่ง่าย
ไม่ยากเลยแหละยากเลย
มันยากเลยนะครับ
ครับผม
เข้าใจครูหรือยัง
ครูครับ ผมแกล้งเหนื่อยเหมือนไหม
เล่นดี
ยอดนะเล่นดีนะโอเคนะ
ขอบคุณพี่ป๋องครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ป๋องครับ ท่านผู้การครับภารกิจนี้เราบันทึกรายการล่วงหน้าแล้วเด็กลูกประจำที่ครับ
ไม่เหนื่อยเลยครับ
หนูรู้สึกว่าคุณยอสบายเลย
รู้สึกว่าสบาย
ตัดเองเลย
ท่านผู้การครับโจทย์นี้เนี่ยเราเห็นแล้วว่ามันยาก ต้องทั้งแม่น น้ำหนักต้องดี
ใช่
และต้องรู้ใจกันกับคนส่งด้วย
ถูก
ภารกิจนี้ถ่ายทำไว้ล่วงหน้าเช่นกันครับทีมงานครับขอชมภาพครับ สองคนนี้ต้องตบให้ลูก badminton ปักที่ลังครับ ผมต้องการ2ลูก
2ลูกเลยเหรอ
ต้องปักนะครับถ้าลังขาดแต่ว่าลูกไม่ติดก็ไม่นับ ต้องตบเพื่อปักลัง2ลูกภายในเวลา30วินาทีครับ
โอ้โห
ยาก
ไอติมลูกโจทย์นี้ยากไหมลูก
ยากไหม ยาก
ใครสำคัญลูกคนส่งหรือคนตบ
คนที่เตียบ
คนตีนี่เขารู้คนตีเป็นคนทำแต่ว่าคนส่งก็มีความหมายนะลูกนะ
ใช่
สามพี่น้องผนึกกำลังกันนะครับ ต้องการ2ลูกปักที่ลังในเวลา30วินาทีครับเข้าสู่ภารกิจครับ
มองติม
จับเวลาครับ โอ้ยทะลุไม่นับนะครับ
ทะลุไปเลยนะ
ทะลุไม่นับครับ
ทะลุไม่นับนะ
ยังไม่ได้ครับ
ต้องให้คาต้องให้
ต้องปักครับต้องปักครับ
เฮ้ยไม่ยาก
ยังไม่ได้
ไม่ง่ายไม่ง่าย
เอาติดหนึ่ง
นี่หนึ่งนะหนึ่งนะนี่นับ
โอ้ยที่ทะลุลูกยังไม่ได้ครับ ยังไม่ได้ครับ มันยากครับ เวลาครับต้องดูเวลาด้วยครับเวลาใกล้หมดครับเวลา
เร็ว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  เฮ้ยเก่งมาก
โอ้โหนี่ยากมากตัวนี้ยากมาก ดูภาพช้าครับโอ้โหนี่เต็มแรงครับ โอ้โหนี่เสิร์ฟครับจังหวะเสิร์ฟนี่ใช้รู้ใจกันครับ
เสิร์ฟเทพมากลูกไอติม
นี่มือซ้ายทั้งคู่นะครับ
นี่ลูกนี้โอ้โห
ยอดเยี่ยมมากครับอิคคิวโอโม่และไอติมครับขอบคุณมากลูก
เก่งมากเก่งมาก
ตรงกลางเวทีลูกเชิญครับ ท่านคณะกรรมการครับวันนี้เราได้พบกับน้องๆครอบครัว badminton อีกครั้งหนึ่งทั้งสองท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
คือเวลาที่เราเห็นพี่น้องอยู่ด้วยกันแล้วรักกันเนี่ย มันมีความสุขนะพี่เนาะ เวลาเห็นพี่น้อง ดูแลกันให้กำลังใจกันแล้วดันเป็นกลุ่มพี่น้องที่มีความสามารถเรียกว่าเป็นตระกูลที่มีความสามารถเลยสร้างชื่อเสียงสร้างความภูมิใจให้กับคนไทยมาตลอดอันนี้ฝากเลยนะลูกนะตั้งใจทำสิ่งที่เราอยากทำหนูบอกว่าหนูอยากไปโอลิมปิกเห็นแล้วอยากไป เชื่อมั่นไปเลยลูกแล้วพุ่งเป้าไปเลยนะคะเป็นกำลังใจให้ตลอดเส้นทางนี้ของพวกหนูทั้งสองคนและรวมตัวเล็กด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ร่วมครับห้องครับ
ท่านผู้การครับเด็กทั้ง3คนมีความฝันคืออยากได้งบประมาณไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดครับ ทั้งสองท่านครับ
พวกเราร่วมอนุโมทนาด้วยนะลูกนะเราทั้งสองคนให้
ผ่าน
ผ่านค่ะ
โอโม่ไอติมและอิคคิวลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของเราเรื่องราวความมุ่งมั่นความฝันของเราให้พี่ๆกลุ่มปตท.ทราบพี่ๆเขาภูมิใจและปลื้มใจในตัวพวกเรามาก กลุ่มปตท.ภายใต้โครงการลมหายใจเดียวกันขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะลูกนะบริจาคเงินผ่านลูกทั้ง3คน 30,000 บาทครับจากกลุ่มปตท.ครับโครงการลมหายใจเดียวกันครับ และพี่ๆเขาก็มีบางสิ่งบางอย่างพิเศษ อยากมอบให้ลูก3คนด้วยหันไปมองด้านนั้นลูกรู้ที่ใช่ไหมครับอยู่ตรงไหนครับไปเลยครับไปประจำที่ครับ พี่ๆทีมงานครับขอความฝันพิเศษให้กับเด็กๆด้วยครับ จากกลุ่มปตท.เหมาะมากกับนักแบด ทั้ง3คนลูกหันมามองได้แล้วครับ นี่คือรองเท้าฝึกวิ่งต้องวิ่งด้วยใช่ไหมลูก
ใช่
ต้องรักษาความฟิตนะครับนี่มี Adidas แล้วก็ Saucony Endorphin Pro โอ้โหนี่ใส่วิ่งนุ่มสบายมากคือมันวิ่งแล้วมันเพลินนะครับและพิเศษสุดครับนี่ชุดใหญ่จากพี่ก๊อตจิมอบให้กับลูกทั้ง3คนนะครับจากกลุ่มปตท.ครับ
เย้
โอ้พุ่งเข้าหาเลย
อุ้มไหมลูกอุ้มไหวไหมอยากอุ้มไหม เชิญเชิญเชิญ
โอ
เห็นพี่ก๊อต้จิแล้วชอบเลย โอโมยคิวลูก ในวันที่เราทำความฝันได้สำเร็จอีกครั้งหนึ่งอยากจะบอกความรู้สึกในใจกับใครไหมลูก
อยากพูดกับพ่อครับ
ไอคิวอยากพูดกับพ่อนะลูกแล้วโอโม่ลูก
อยากคุยกับแม่ครับ
ได้เลยครับมาพูดผ่านกล้องนี้เลยครับ
ขอบคุณพ่อนะครับที่สนับสนุนคิวมาตลอดนะครับก็ขอโทษนะครับที่บางครั้งทำตัวไม่ดีนะครับก็ขอบคุณครับที่อยู่ข้างกันตลอดครับ
ส่วนโม่ขอบคุณแม่นะครับที่เป็นกำลังใจให้อยู่ทุกวันครับผมโม่ก็จะทำให้แม่มีความสุขครับผม มากครับ
พี่ซุปเชื่อว่าลูกทั้ง3คนเนี่ย คือของขวัญและคือความภาคภูมิใจของพ่อและแม่ขอให้เราตั้งใจฝึกซ้อมแล้วก็มีความสุขทุกๆวันกับ badminton ที่เรารักนะลูกนะอิคคิวโอโม่แล้วก็ไอติมนะลูกขอบคุณมากลูกขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ระยะพันจิ๋วของเราทั้ง3คนนะครับอิคคิวโอโม่แล้วก็ไอติมขอบคุณครับ
เย้
ท่านกรรมการครับคือทางกลุ่มปตทเนี่ยก็เชื่อว่าถ้าพวกเราจับมือกันดูแลกันช่วยเหลือกันเนี่ยเราจะผ่านสถานการณ์นี้ไปได้เป็นเพราะว่าพวกเรามีลมหายใจเดียวกันซึ่งผมว่าเนี่ยแนวคิดเนี่ยดีมาก
ดีมาก
แล้วตอนนี้เราสะสมทุนบริจาคได้ 60,000 แล้วนะครับมีโครงการของโรงพยาบาลเด็กชื่อว่าโครงการเด็กแรกเกิดต้องรอด คือมีคุณแม่บางท่านนะป่วยด้วยโควิด แล้วคลอดมาบางทีลูกอาจจะติดหรือไม่ติดเนี่ยคือมันจำเป็นต้องมีอุปกรณ์มาช่วยเหลือในการดูแลก็เลยตั้งใจว่าจะมอบทุนบริจาคผ่านโครงการนี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราสะสมเพิ่มเพื่อรวบรวมบริจาคพร้อมๆกัน
ดีจังเลยค่ะอนุโมทนา
ขอบคุณมากครับขอบคุณเด็กๆด้วยเนาะ
ดีมาก
ซุปเปอร์เทนทุกวันเสาร์ 5 โมงเย็น